และนี่คือข้าวมันไก่ สองจุดห้า กิโล ข้าวมันไก่ติดวิญญาณ สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะผมกับภารกิจขยายกระเพาะนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราห่างหายจากการกินเยอะ มากๆไปนานพอสมควรเลยเพราะว่าเรา diet ที่จะต่อยมวย Iron Fight ใช่ไหมก็คืออย่างที่บอกกับกระเพาะเรามันเหมือนกระเจียวเว้ยคือแม่งยืดได้หดได้ถ้าเราไม่ได้ใช้มันนานๆก็จะหดเล็กลงครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับผมเราจะกลับมาขยายกระเพาะนะครับผมวันนี้ก็จะลองกินข้าวมันไก่เบาๆนะครับผมประมาณสิบกล่องก็น้ำหนัก สองจุดห้า กิโลนะครับผมอันนี้เราสั่งมาจากซั่งไห่เสี่ยวหลงเปานะครับผมอันนี้คือหนึ่งกล่องของเขานะครับผมเขาก็จะมี ข้าวกับไก่ใช่ไหมแต่ว่าน้ำจิ้มอ่ะกับแตงกวาเขาก็จะแยกมาให้นะครับผมเขาจะไม่ได้ใส่รวมกันแล้วก็เมื่อเราเทลงจานเรียบร้อยแล้วมันก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือหน้าตาหนึ่งจานของเรานะครับผมถ้าเกิดจะเทียบกับ สิบจานของเราก็จะประมาณนี้วิทยาตังมันเยอะมากก็น้ำหนักหนึ่งกล่องเนาะสองร้อยห้าสิบกรัมในจานนี้ก็สิบเสิร์ฟประมาณสองโลห้านะครับผมวันนี้เราจะไม่จับเวลานะเพราะว่าถ้ากินเร็วไปมันก็อาจจะจุกได้เราไม่ได้แบบกินเร็วกินเยอะอย่างนี้มานานมากแล้วเอาเป็นว่าภารกิจวันนี้คือกินให้หมดจานนี้พอแล้วกันแล้วก็นอกเหนือจากข้าวมันไก่ที่เราสั่งมานะครับผมก็จะมีเป็นนี่เลยมีเป็นตับกระเทียม แล้วก็จะมีเป็นเนื้อกระเทียมอันนี้นะผมมันก็จะมีเป็นกุ้งกระเทียมนะครับผมซึ่งสามารถสั่งออนไลน์ได้เราจะทิ้งเพจไว้ให้ตรงนี้นะครับผมก็เข้าไปดูได้เขาจะมีเมนูอีกเยอะแยะมากมายเลยที่เป็นแบบอาหารจีนอะไรอย่างนี้คือที่จริงๆพูดเยอะๆไม่ใช่หรอกกูตื่นเต้น <laughs> ตอนแรกกับเห็นจานนึงแบบนี้สบายพอเทรวมกันแล้วสิบจานนี่แบบอือหือเราขอตั้งชื่อมันว่าข้าวมันไก่ปิดวิญญาณนะครับผมปิดวิญญาณกูเลยแหละก็เดี๋ยวเราเอาพวกกล่องพวกอย่างนี้ออกนะแล้วเดี๋ยวเราเหลือแต่จานที่เราจะกินเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้จะหมด ไหมหมดนี่คืออะไร ชีวิตกูจะหมดไหมโอเคปะ แล้วพบกับช่วงขายของนะครับผมทีวีไดเรกวันนี้ขอนำเสนอสุดยอดนวัตกรรมอาหารเสริมลดน้ำหนักนะครับผมมันคือตา SMILEMATCHA นะครับผมตัวนี้จะช่วยลดไขมันนะครับผมลดการสะสมของไขมันใหม่แล้วก็ดึงไขมันเก่ามาเป็นพลังงานนะครับผมตัวนี้ได้การจับคู่แบบมีประสิทธิภาพของ Innova T ที่เรานำเข้ามาจากอเมริกานะครับผมก็ตัวนี้เราใช้ลดน้ำหนักตั้งแต่หนึ่งร้อยหกกิโลนะครับผมจนตอนนี้ก็เก้าสิบสามกิโลแล้วนะครับผมลดไปประมาณสิบสามกิโล คือปกติเราจะใช้ลดน้ำหนักเวลาเราขึ้นแข่งเพาะกายนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะไปต่อย Iron Fight เราก็จะใช้ตัว SMILEMATCHA กินก่อนออกกำลังกายวันละหนึ่งเม็ดนะครับผมอึดแข็งทนนานใหญ่ยาวอันนี้ไม่ใช่นะครับผมก็ถ้าสนใจสั่งซื้อจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วอย่าคิดว่าจะข้ามโฆษณาได้นะครับผม YouTube Premium ก็ข้ามไม่ได้นะครับผม เออช่วยอะไรพวกมึงไม่ได้นะผมก็สนใจสั่งซื้อก็ไปจัดกันได้นะครับผมและนี่คือข้าวมันไก่ สองจุดห้า กิโลข้าวมันไก่ติดวิญญาณ มาวันนี้เราก็จะมากินชิวๆนะเดี๋ยวมาดูว่าจะหมดไหมอะไรอย่างนี้มา เริ่มก่อนที่ ข้าวไหม เขาบอกว่าจุดเด่นของที่เนี่ยคือปกติข้าวมันไก่หลักๆที่แบบว่าเด่นๆเลยจะมีไม่กี่อย่างก็คือจะมีตัวไก่มีข้าวแล้วก็มีน้ำจิ้มอันเนี้ยข้าวเขาอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นสูตรพิเศษนะมีผสมสาหร่ายไข่ไช่อันเนี้ยคือนำเข้ามาจากเมืองจีนเลยนะตัวเนี้ยเอาไปหุงกับข้าวผสมกับเครื่องเทศสมุนไพรอีกหลายสิบชนิดข้าวเขาก็จะมีความหอม อืมหอมมีกลิ่นน้ำมันงาด้วยเดี๋ยวเรามาลองชิมข้าวดูก่อนไหมว่ามันจะอร่อยขนาดไหนอืม อืม อร่อยเลย ข้าวมีรสชาติเฮ้ยดีนะ แล้วต่อมาก็คือไก่ครับผม อันนี้ไก่ คิดว่าน่าจะใช้ส่วนสะโพกนะไก่นี่ก็เอาไปหมักก่อนเหมือนกันนะเป็นหมักด้วยเครื่องเทศเขาบอกว่าไก่มันจะนุ่มและก็แน่นมา อืม อร่อยเลย แล้วก็อย่างที่สามนะผมคือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาที่เราได้มาวันนี้จะเป็นสองแบบเนาะมีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับผม ตัวนี้เต้าเจี้ยว นำเข้าจากประเทศจีนเช่นกันนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นน้ำจิ้มซั่งไห่นะครับผมตัวนี้จะเป็น น้ำจิ้มผสมสมุนไพรอีกสิบชนิดนะครับผมและเครื่องเทศนะอันนี้เป็น เฉพาะสูตรลับของซั่งไห่ข้าวมันไก่นะครับผมก็ เดี๋ยวลองเอา เต้าเจี้ยวไหม กินยังไงวะกินจากข้างนอกมาข้างในแล้วกันเนาะ นี่เราลองกิน ด้วยกันหมดเลย อืม อร่อย อืมน้ำจิ้มอร่อยมากเลย คือ ทุกอย่างมีรสชาติหมดเลยนะ ข้าวมีรสชาติ ไก่มีรสชาติ คือไม่ต้องจิ้มอ่ะก็กินได้ แต่พอเอาไปจิ้มรวมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแล้วอะโหแม่งอร่อย อืม อีกอันนึงจะเป็นเนี่ย น้ำจิ้มซั่งไห่นะ เป็นซีอิ๊วดำผสมเครื่องเทศและสมุนไพรนะครับ นี่ครับ ออกแนวหวานๆ ไม่โดนไม่โดน ถ้าใครชอบกินหวานน่าจะชอบ ใครผมไม่ค่อยกินหวานนะ แต่ผมชอบอันนี้มากเลย แนะนำอันนี้แม่งโคตรอร่อย มา รอดเลยเนาะ ว่าน้ำจิ้มไม่พอนะครับ น้ำจิ้มไม่พอนะครับผม เดี๋ยวแกะถุงใหม่ไม่เป็นไร เมื่อกี้เราคัดไปทีหนึ่งมาเติมน้ำจิ้มมาแล้ว มากินกันต่อครับ แล้ว เมื่อกี้คือกินไปครึ่งหนึ่งใช่ไหม พอเนี่ยเคี่ยวมานี่ดูข้าวเด็ก อืม เท่าเดิมเลยวะ อะไรกันเนี่ย เมื่อกี้ตอนแรกอะ เรา เทข้าวใช่ไหม กับไก่ เรานึกว่าเฮ้ย ข้าวแม่งเยอะไก่แม่งน้อย แต่พอตอนเนี้ย ที่กินอะ แม่งเยอะทั้งสองอย่างเลยข้าวแม่งก็เยอะไก่แม่งก็เยอะ อืม แต่ว่าทีเด็ดเลยน้ำจิ้มนี่แม่งโคตรอร่อย ข้าวเขามีแบบ กลิ่นแบบน้ำมันงา อืมแต่ไม่ได้กลิ่นสาหร่ายนะ มันก็คงมีแหละแต่ว่ากลิ่นแบบน้ำมันงามันหอมกว่า ไก่ก็ฉ่ำดีครับ นี่น้ำจิ้มเป็นแบบนี้ ราดแม่งเลยแล้วกันนะ พอ หลังๆพอมันแบบเริ่มอิ่มใช่ปะ พอกินเนี่ยรู้สึกว่ารสชาติมันแม่งเริ่มเลี่ยน ต้องเติมน้ำจิ้มอุ้ย คืออันเนี้ยที่เรากินอ่ะ มันประมาณ สองจุดห้า ใช่ไหม ซึ่งเราแบบห่างหายจากการกินแบบเยอะๆอย่างเงี้ย มาแบบนานมากตั้งแต่แบบลดน้ำหนักมาก็ประมาณสี่เดือนที่แบบว่าเรา แบ่งมื้ออาหารแบบซอยแบบมื้อย่อยๆอะไรเงี้ยกระเพาะมันก็ไม่ได้แบบขยายในช่วงนั้นอ่ะคือไม่ได้แบบกินเยอะเลย พอมากินแบบเยอะๆอย่างเงี้ย รู้เลยว่ามันแบบ อิ่มมาก จริงๆอ่ะไม่มีใครที่แบบว่าสามารถกินได้เยอะๆมาแบบตั้งแต่แรกมันก็เหมือนการยกเวทที่เหมือนแบบไม่มีใครกล้ามใหญ่ตั้งแต่แรกใช่ไหมคืออาศัยเหมือนยกไปเรื่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยถ้าสำหรับคนที่อยากจะฝึกกินเยอะกินจุอะไรเงี้ยก็เหมือนกันครับผมคือจริงๆอันเนี้ย สองจุดห้า ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะกินได้นะถามว่าอิ่มไหมก็อิ่ม แต่ว่ามันจะไม่แน่นเท่านี้นะตอนเนี้ยคือเหลือข้าวประมาณเท่าเนี้ย เออแต่ตอนนี้คือแบบว่าบอกตรงๆว่าแม่งแบบ ค่อนข้าง แน่น แน่นมาก แต่ก็เนี่ยแหละครับผมเป็นการฝึกถ้าเราอยากจะกินได้เยอะขึ้นอยากจะขยายกระเพาะก็ต้องกินครับผม แล้วเทปต่อๆไปมันก็จะดีครับผมมาลุยกันต่อเอาให้จบ ข้าวกับเนี่ยกูเนี่ยใครจะจบก่อนเนี่ยเห็นไหม โอเค หมดเรื่อง อืม เรียบร้อยครับผมวันนี้ ก็หมดแล้วนะครับผมวันนี้กับ ข้าวมันไก่สิบกล่องนะครับผมหรือว่า สองจุดห้า กิโลนะครับผมก็ อันนี้เราสั่งมาจากร้านซั่งไห่เสี่ยวหลงเปานะครับผมทิ้งเพจไว้ตรงนี้นะครับผม ก็ข้าวมันไก่อร่อยมากอย่างที่บอกว่าข้าวเขาอะนุ่มมากๆแต่ว่าพอกินไปเยอะๆเหมือนเราพอเราเรียงใส่จานอะเราอัดข้าวไปเยอะๆอะมันก็เลยแบบค่อนข้างแบบเหนียวไปหน่อยเออแต่ว่าถ้าเกิดกินแบบหนึ่งจานอะแบบแรกๆที่กินอะคือแบบกำลังนุ่มเลยแล้วก็ตัวไก่ก็นุ่ม แล้วทีเด็ดคือน้ำจิ้มนะผมน้ำจิ้มอร่อยมาก จริงๆอ่ะร้านเขาก็อย่างที่บอกว่าเขาจะมีเป็นอย่างอื่นด้วยนะเนื้อกระเทียมกุ้งกระเทียมตับทอดกระเทียมมีพวก บะหมี่มีราดหน้ามีพวกซาลาเปามีอะไรอย่างงี้ด้วยก็ไปดูที่เพจแล้วกันเนาะถ้าจะสั่งมากินที่บ้านก็จะทิ้งเพจมาให้ตรงนี้อีกรอบนะครับผมนี่ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ช่วงนี้เราจะกลับมา กินเยอะแล้วก็จะมีแบบฝึกอย่างนี้แหละก็จะหาได้มากินเยอะๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเป็นการขยายกระเพาะไปแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราจะกลับไปกินเยอะได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ไว้เทปหน้าจะไปกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับผม